อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็มาเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์นะครับ ก่อนอื่น <coughs> ขอโทษนะครับ เสียงแหบ ก่อนอื่นก็มาที่ Facebook Like เลยครับ facebook-pumlike.ga เว็บนี้ซึ่งเป็นเว็บของผมเองนะครับ ผมเพิ่งเขียนเสร็จสดๆ นี่ครับ เนี่ยเพิ่งเขียนเสร็จสดๆนะครับ อ่าผู้ใช้งานครั้งแรกก็จะไม่รู้นะครับ เดี๋ยว ผมขอพูดก่อนแล้วกัน test ไลค์อ่า test ไลค์นะครับ เพิ่งใช้งานครั้งแรกก็จะกดยืนยันสิทธิ์นะครับ กดตกลงนะครับ ตกลง ตกลง อ่ะ รอให้มันเป็นหน้านี้นะครับ ตกลงไปเรื่อยๆเลย พอเป็นหน้านี้เสร็จปุ๊บ กดรับลิงก์ใช้งาน หากคุณออนบนมือถือแล้วคุณดูคลิปผมอยู่ก็กดรับทางมือถือนะครับ แล้วก็กดตกลงด้วย อ่ะ รับลิงก์ใช้งานเสร็จคลิกขวา copy มาวางนี้ อันนี้เดี๋ยววางเสร็จกดเข้าสู่ระบบ พอเข้าสู่ระบบเสร็จ อ่ะใช่ไหมก็คุณจะเอาสมมติคุณเอาโพสต์นี้ คุณก็ก๊อปตรงนี้ มาไว้ตรง ไว้ตรงนี้ครับ นี่วางไปเลยหรือคุณจะคลิกตรงนี้อ่าถ้าสมมติปั๊มเมนต์ก็ อ่ะลงก่อน คุณจะปั๊มเมนต์ใช่ไหมกดลบก่อน คุณก็คลิกที่ตรงนี้นะครับ คลิกที่เวลาเวลาของเวลาของไอ้ตรง เวลาของโพสต์เนี่ยของเมนเนี่ยกดคลิกปุ๊บก็จะเราก็ก๊อปตรงนี้มาก่อนอ่ะก๊อปปุ๊บแล้วมาวางครับ เห็นไอดีคอมเมนต์ไหมครับเนี่ยคอมเมนต์เนี่ยแล้วก๊อปมาปุ๊บพอเราก๊อปมาเสร็จคั่นด้วย underscore แล้วกดวางเลยครับแล้วกดโอเคไลค์ไปเลยนะครับปั๊มไลค์ไปเลยอ่ะแล้วกดปั๊มเลยสุ่มได้ทั้งหมดเจ็ดไลค์เพราะอ่ะนี่ครับเจ็ดไลค์ ก็ หากจะปั๊มไลค์รูปนะครับก็ อันที่นี่ อันที่รูปของคุณนะครับ แล้วก็กด ตรงนี้ copy ตรงนี้เลยครับ เนี่ย ไอ ดี Facebook Post ไอ ดี โปรไฟล์เนี่ย แอน ไอ เอ็น แอนอะไรเอาไหม ไอแอนนี่อะไรไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ก๊อปมาเลยแล้วก็ไปวางตรงนี้ แล้วก็กดโอเคไลค์เออลืมบอกไปนะครับคนที่ จะต้องไปเปิดผู้ติดตามด้วยนะครับคนที่ เออเนี่ยเปิดผู้ติดตามกดทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ ไป แก้ไขตรงนี้ให้ทุกคนให้หมดนะครับแล้วก็ แล้วก็ไปปรับโพสให้เป็นสาธารณะนะครับห้ามปรับห้ามแบบ ปรับโพสให้เป็นสาธารณะนะครับ จากเพื่อนสมมติเพื่อนอย่างนี้นะครับปรับเป็นสาธารณะเลยครับ หรือ ใครที่เป็นเฉพาะฉันก็ปรับให้เป็นสาธารณะนะครับ อ่า ล็อกเอาท์แล้วก็ หาก อ่าสำหรับ วี ไอ พี นะครับก็ เดี๋ยว เราไปที่หน้ามากับแป๊บนึงครับ อ่าสำหรับ วี ไอ พี นะครับก็ กดที่ วี ไอ พี สมัครชื่อผู้ใช้งานเลยครับ กรอกบัตรตูนี่นะครับกรอกรหัส บัตรเงินสดนะครับเดี๋ยวจะติดตามเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นไลค์ให้นะครับ ผมก็ทำไม่ค่อยเก่งเหมือนกันนะครับก็ต้องไปคัดลอกคนอื่นมา อ่ะเปลี่ยนอ่ะพอเขียนเสร็จกด พอเติมเงินก็กดยืนยันเลยนะฮะ ผมผมขอไม่ยืนยันนะครับเพราะผม ไม่ได้คิดจะเติมเพราะผมก็ ทำเป็นได้ ทีนี้อ่ะ สำหรับ user ธรรมดาก็ไม่ต้องตกใจนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อืม เดี๋ยวก็ตอนนี้ก็จะไปแล้วนะฮะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละนะครับหาก มีอะไรนะครับก็ ติดต่อกันได้เลยนะครับ ครับสวัสดีครับ